ความเป็นผู้นำและกรอบคิดแบบตายตัว บรรดาผู้นำของบริษัทที่คอลลินส์นำมาเปรียบเทียบ ล้วนมีลักษณะของคนที่มีกรอบคิดแบบตายตัว ซึ่งตรงข้ามกับอลัน วอร์เซลส์ผู้นำที่มีกรอบคิดแบบตายตัว ไม่ต่างจากคนทั่วไปที่มีกรอบคิดแบบนี้ พวกเขาอยู่ในโลกที่บางคนเหนือกว่า และบางคนด้อยกว่า พวกเขาจะคอยย้ำอยู่เสมอว่า ตัวเองเหนือกว่าใคร และบริษัทก็เป็นแค่เวทีให้พวกเขาได้โอ้อวดเรื่องนี้ ผู้นำที่คอลลินส์นำมาเปรียบเทียบมักกังวลเรื่อง ชื่อเสียงอันยิ่งใหญ่ของตัวเองมากเสียจนบ่อยครั้ง ก็เป็นเหตุให้บริษัทล่มสลายเมื่อหมดยุคของพวกเขา คอลลินส์กล่าวไว้ว่า ลองคิดดูสิครับ จะมีอะไรที่แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของคุณได้ดีไปกว่าการที่องค์กรแห่งนั้นล่มสลายหลังจากที่คุณเดินออกมา นักวิจัยมองเห็นทิฐิขนาดมหึมา ในตัวผู้นำมากกว่า2 ใน 3จากทั้งหมด ทิฐินี้ทำให้บริษัทล่มสลายเร็วขึ้น หรือไม่ก็ตกเป็นไก่รองบ่อน ตัวอย่างของผู้นำในกลุ่มนี้คือ ลีไออาร์คอตคา ประธานบริษัทไครสเลอร์มอเตอร์สที่ประสบความสำเร็จในการพลิกฟื้นบริษัทได้อย่างน่าอัศจรรย์ แต่หลังจากนั้นเขากลับใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการปกป้องชื่อเสียงของตัวเอง จนทำให้ไครสเลอร์ร่วงลงไปเป็นบริษัทธรรมดาธรรมดา ในช่วงครึ่งหลังที่เขาดำรงตำแหน่ง หลายบริษัทที่ถูกนำมาเปรียบเทียบ มีวิธีบริหารในแบบที่คอลลินส์เรียกว่า อัจฉริยะหนึ่งคน กับผู้ช่วยนับพัน แทนที่จะสร้างทีมบริหารที่มีแต่คนเก่งๆ เหมือนบริษัทที่เติบโตจากดีเป็นดีเลิศ พวกเขากลับบริหารงาน โดยกรอบคิดแบบตายตัว โดยมองว่าอัจฉริยะตัวจริง ไม่จำเป็นต้องมีทีมงานที่เก่งกาจ แค่มีผู้ช่วยที่มีความสามารถธรรมดา ซึ่งคอยทำตามแนวคิดอันหลักแหลมของพวกเขาก็พอ อย่าลืมว่าคนที่คิดว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะตัวจริง อย่างคนที่มีกรอบคิดแบบตายตัว ไม่ต้องการทีมงานที่เก่งกาจ คนกลุ่มนี้อยากเป็นปลาใหญ่เพียงตัวเดียว เพื่อที่เวลานำตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนรอบตัว พวกเขาจะได้รู้สึกโดดเด่นเหนือผู้อื่น ฉันเคยอ่านหนังสืออัตชีวประวัติของ CEO หลายคน ที่มีกรอบคิดแบบตายตัว และพบว่าไม่มี CEO คนไหน พูดถึงการฝึกอบรม หรือโครงการพัฒนาพนักงานเลย ส่วนหนังสืออัตชีวประวัติของ CEO ที่มีกรอบคิดแบบพัฒนาได้ทุกเล่ม ล้วนแสดงความกังวลอย่างจริงจัง ในเรื่องการพัฒนาบุคลากร ทั้งยังพูดถึงเรื่องนี้อย่างเจาะลึกด้วย นอกจากนี้ คนที่คิดว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะ ยังปฏิเสธที่จะพิจารณาข้อบกพร่องของตัวเอง เช่นเดียวกับแอนรอน คอลลินส์พูดถึงโครเกอร์ ซึ่งเป็นร้านขายของชำที่มีหลายสาขา และเติบโตจากดีเป็นดีเลิศ ในช่วงทศวรรษที่ 1970 พวกเขาวิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมา เกี่ยวกับสัญญาณอันตรายที่บ่งว่าร้านขายของชำแบบเดิมๆกำลังจะหมดความนิยม แต่คู่แข่งอย่าง A&P อดีตบริษัทค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดในโลก กลับปิดหูปิดตาตัวเอง ตัวอย่างเช่น หลังจากเปิดร้านแบบใหม่ที่เรียกว่าซูเปอร์สโตร์ซึ่งดูจะประสบความสำเร็จมากกว่าร้านแบบเดิม A&P กลับตัดสินใจปิดร้านนั้น เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาต้องการ ในทางกลับกัน โครเกอร์ปิดหรือปรับเปลี่ยนร้านทุกแห่งที่ไม่ได้มีคุณลักษณะของร้านแบบซูเปอร์สโตร์เมื่อถึงช่วงปลายทศวรรษที่ 1990 พวกเขาก็กลายเป็นเครือข่ายร้านขายของชำอันดับหนึ่งของประเทศ